รอดตัว
สวัสดีครับชาวพี่แว่นพาเจ๊งนะฮะ อันนี้เป็น episode ที่ สิบแปด นะฮะ เนื่องจากพี่แว่นเล่น rank เก่งมากนะครับผม ก็เลยได้ item อันนี้มานะฮะ นี่ครับผมแพ็คในตำนาน ถุยครับ เป็น ไอ ดี ของเจ็ตโกยนะฮะ อันนี้เป็น ไอ ดี ของเจ็ตโกย เขาได้การ์ดตำนานมา เกิดมากูยังไม่เคยสัมผัสเลยเนี่ย ครั้งแรกนะฮะ เป็นตำนานกับ top ร้อยนะครับผม อันอื่นก็การ์ดธรรมดาพี่ไม่แตะแล้วกัน โอเค เชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากจะสัมผัสตำนานนะฮะพี่แว่นเป็นตัวแทนของทุกๆคนนะครับผม เอา top ร้อยก่อนแล้วกันครับ top ร้อยมีอยู่สามใบนะ ถนัดอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ฮะ เปิดเลยครับ ปาก เจ็ดหมื่นแปด ปาก วอลคอตครับ ปากอีกที บีดาว ได้อยู่นะ ได้อยู่ป่าววะ <laughs> top ร้อย เฮนดานโนวิช ทีโอวอลคอต แล้วก็บีดาวนะครับผม โอเคครับ ใบนี้ครับ legend legend แพ็คนักเตะในตำนานจำนวนหนึ่ง เฮ้ย legend มันมีกี่คน
ยี่สิบกว่าคนมั้ง
ยี่สิบกว่าคนแน่นอนครับ ตอนนี้ legend แพงสุดเป็นอะไรครับคีรอส
คันโตน่า
คาโตน่ายังแพงสุดอยู่นะ หลังจากที่ก็มีข่าวว่า legend จะจะยังจะจะโดนลบแน่ๆที่เกาหลี แต่มันก็อีกนานนะครับ อีกนาน โอเค กดเลยแล้วกันครับ การเปิด legend ครั้งแรกของพี่แว่นนะครับผม ป้า เจ็ดล้านเก้าใคร
จัง
โคตรคัง โคนี่ เจ็ดโกยพี่ขอโทษ ปิดคลิปแล้ว ปิดคลิปขอโทษ